มาแล้วค่ะ KFC ของเรานุชหิวมากเลยนะนุชจะกินก่อนในรถนี่แหละนะ เมื่อวานกินไก่นะคะ วันนี้ก็กินไก่อีกแล้วมันเร็วดี ไก่กรอบมากอร่อย หิว หิวมาก ทุกคนเรามาเจอสตรอเบอรี่นะคะ20โครนเองนะคะนี่ ดูว่ากล่องใหญ่ด้วยนะเนี่ยYeah, take that. นุชจะเอาไปให้อ้อนหนึ่งกล่องก่อนเราจะไปเที่ยวนะคะ เสร็จแล้วนะคะเขาตัดผมสวยนะ They cut very good the side. เขาตัดผมสวย <laughs> หล่อเข้มเลยปะ Let's go. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไป พาเจอรี่นะคะ ไปตัดผมนะคะ ก่อนจะเดินทางไปแกรนแคนาเรียนะคะ เจอรี่เขาอยากตัดผมก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนเขาบอกว่าผมเขาเริ่มจะยาวแล้วเจอรี่เขาอยากตัดให้มันสั้นกว่านิดนึงแต่สำหรับนุชว่ามันสวยอยู่แล้วนะ แต่ว่าเขาอยากตัดเพราะเจอรี่เขาก็จะตัดผมทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ทุกคนจ้ะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ15 องศานะคะกำลังดีไม่หนาวมากแดดมีแดดนะคะกำลังอุ่นๆนะทุกคน ไม่หนาวมากแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปกำลังอุ่นนะคะนุชก็เห็นคนที่ประเทศไทยบ่นกันเยอะว่าร้อนนะนุชเข้าใจนะเพราะว่าตอนที่นุชกลับไทยนะมันร้อนมันก็ร้อนจริงๆร้อนแบบใหม่เลยบ้านเราเวลาร้อนก็ร้อนแบบใหม่แล้วก็มันไม่มีลมด้วยนะคะ ทุกคน คือแบบทั้งเหงื่อทั้งแบบอะไรร้อนแบบไม่มีลมอะทรมานเราที่บุรีรัมย์นะคะนุชเห็นเขาโพสต์นะคะ40 องศานะคะ บุรีรัมย์นางรองก็ร้อนมากๆยิ่งแถวอีสานยิ่งจะร้อนเวลาร้อนแล้วไม่มีลมทรมานต้องเข้าใจเลยนะคะ เวลาสวีเดนเนี่ยถ้าเวลาหนาวก็หนาวเหลือเกินหนาวทรมานมากทุกคน มันไม่พอดีเลยนะทางนี้ก็หนาวมากทางนู้นก็ร้อนเหลือเกินโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปด้วยกันนะคะตอนนี้เจอรี่หิวเจอรี่กิน โปรตีนบาร์ หิว บริษัทเก่าของเจอรี่ HSB สมัยตั้งแต่มาอยู่กับเจอรี่ปีแรกเจอรี่เขาทำงานบริษัท HSB นั่นแหละ เรามาถึงร้านเสริมสวยแล้วนะคะทุกคนร้านตัดผมชายอ่ะเมื่อกี้นุชเห็นคนเดินเข้าไปเยอะมากเลยนุชก็ไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะคอยดูว่าเราจะถ่ายได้ไหมนะ Look exactly like Jerry over there. เหมือนเจอรี่เลยนะคะนี่ทรงผมแล้วก็เขาแต่ของเขาของเจอรี่ใหญ่กว่า ระหว่างที่นุชนั่งรอเจอรี่ตัดรอคิวนะคะแต่เจอรี่ยังไม่ได้ตัดผมเลย นุชก็มาถ่ายดอกไม้ให้ดูนะคะ สวยนะ ตอนนู้นเขาก็กำลังทำงานกันนะคะรถแมคโครขุด ทำงานทำถนนทุกคน เดี๋ยวมาดูอันนี้ สวย ผ่านไป20 นาทีแล้วเจอรี่ยังนั่งรออยู่นะคะ 20 นาทีแล้วนะคะ ยังนั่งรออยู่ยังไม่ได้ตัดผมเลยทุกคน แล้วนะคะเขาตัดผมสวยนะ They cut very good the side. เขาตัดผมสวย <laughs> หล่อเข้มเลยปะ Let's go. I'm hungry. Gonna go to McDonald's first. I'm very hungry now, and then we go change money or what?
Oh, fuck.
Or we skip that.
Again.
It's already closed, maybe the bank. นุชยืนรอตรงเป็นชั่วโมงทุกคนแล้วท่านเนี่ยลมมันพัดหนาวด้วย คนเต็มร้านเลยนะคะ เต็มจนล้นออกมาข้างนอกอะนุชถ่ายวิดีโอ นุชเลยไม่ได้เข้าไปในร้านกัจจรีนะคะ ถ่ายวิดีโอไม่ได้เลย คนเต็มร้านช่างตัดผมสามคนอะไม่ทัน เด็กทั้งเด็กน้อยทั้งเด็กนักเรียนทั้งคนเลิกงานกันมาตัดผมเต็มเลยเจอรี่นั่งรอเกือบชั่วโมงมั้งทุกคนแล้วนุชก็ยืนรอต่ออีกอะแล้วก็จะตัดเสร็จอีกอะจนมือเย็นหมดหนาว ตอนนี้นุชหิวนะคะ นุชบอกว่าเจอรี่ให้ไปแมคโดนัลล์ก่อน ซื้ออะไรกินรองท้องก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปอีกหลายที่ค่ะ ทุกคนเรามาเจอสตรอเบอรี่นะคะ20โครนเองนะคะนี่ ดูว่ากล่องใหญ่ด้วยนะเนี่ย
Ah, la, la.
Yeah, take that. นุชจะเอาไปให้อ้อนหนึ่งกล่องก่อนเราจะไปเที่ยวนะคะ
Vad ska vi ha?
หลังจากตัดผมเจอรี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้ไปแวะซื้อของนิดหน่อยนะคะ ไปยาสีฟันนะคะสบู่แชมพู เพื่อที่จะเอาไปใช้ตอน GPS นางขวักขานขัดขวางการพูดของฉันเหลือเกินนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ตอนที่เราไปพักร้อนกันนะคะ ก็แวะมาซื้อกันตอนนี้กับโปรตีนบาร์อะไรก็ไฮเจอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะนุชกับเจอรี่กำลังจะไปที่ฟาสตานะคะ เราจะไปแลกเงินนะคะ เป็นเงินยูโรติดพกตัว พกติดตัวไปนะคะ สักนิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะเพราะเดี๋ยวกลัวหาย แต่ว่าพกติดตัวไปในการเดินทางนะคะ เผื่อว่าเราจะต้องใช้เงิน ในวันแรกวันที่2นะก็จะไปแลกไปธนาคารไปแลกเงินก่อน เสร็จแล้วนะคะก็จะได้กลับบ้านนะคะแพ็คกระเป๋าและท่านเนี่ยนะคะนุชกับเจอรี่นะคะคิดว่าจะต้องไปนอนโรงแรมใกล้สนามบินออลันดานะคืนนี้เพราะว่า นะคะ
Efter 350 meter, kör till höger i rondellen, första avfarten,
รถไฟ นางพูดขัดฉันตลอดเลย GPS
73.
จ้าโอเค โอเค it's okay baby
I don't need it.
พูดถึงไหนละ <laughs> GPS นางรบกวนฉันตลอดเลยเพราะว่านะคะช่วงนี้นะคะ pendeltåg นะคะรถไฟมีปัญหานะคะเพราะว่าเขาประท้วงกันนะคะทุกคนคนขับรถไฟนะคะเขาประท้วงท่านเนี่ยนุชไปทำงานเมื่อวันจันทร์ที่แล้วจนถึงวันพุธนะนุชต้องเดินทางอ้อมโลก นุชต้องนั่งรถบัสนะคะไปอีกทางหนึ่งเพราะว่ารถไฟเขาประท้วงแล้วมันไม่มีรถไฟนั่งเพราะว่าคนขับรถเขาประท้วงนะคะเพราะว่าเขาปลด พนักงานตำแหน่งที่ช่วยดูรถไฟนะทุกทีมันจะมีทำงาน2คนใช่ไหมคนที่คอยประกาศว่าประตูจะปิดแล้วนะคนคอยดูรักษาความปลอดภัยว่า คนเขามากันหมดหรือยังจะประกาศประตูจะปิดคอยดูผู้โดยสารไหนเนี่ย เขาปลดออกนะคะแล้วก็ให้แค่มีคนขับรถไฟแค่คนเดียวเท่านั้นก็ทำได้มาสักพักมีปัญหาตลอดเลยพนักงานไม่พอนะคะรถไฟมาสาย มีปัญหามาตลอดท่านเนี่ยก็คือ คนขับรถไฟเขาไม่ทนล่ะเพราะว่ามันเป็นการรับผิดชอบค่อนข้างสูงที่จะให้คนขับรถไฟคนเดียวมาดูแลความปลอดภัยคนทั้งลำนะคะไหนจะต้องหยุดจอดไหนจะต้องแบบคือเขาค่อนข้างเครียดนะคะคนทำงานคนขับรถไฟอ่ะท่านี้เขาก็เลยประท้วงหยุดขับรถไฟนะคะท่านี้ก็เลยไม่มีคนขับรถไฟก็เลยพอดีนุชกับเชอรี่ก็เลยลำบากเลยนั่งรถไฟไปสนามบินไม่ได้นะคะก็เลยจะต้องลำบากให้น้องชายไปส่งนะคะคืนนี้แหละน่าจะออกจากบ้านประมาณ 2-3 ทุ่มคืนนี้ไปที่โรงแรม นะคะทุกคนไปนอนที่โรงแรมเพื่อว่าเราจะได้ไม่ผิดพลาด กับเครื่องบินการบิน นุชขออภัยนะบางทีนุชคิดภาษาไทยไม่ออกนะคะทุกคนจริงๆนะไม่ได้กระแดะนะทุกคนบางทีนะคิดไม่ออกจริงๆว่ามันใช้คำว่าอะไรเพื่อที่เราจะได้ไม่คลาดนะคะ กับเวลาที่เราจะเช็คอินแล้วก็การบินด้วยนะว่าไม่งั้นซวยเลยนะคะก็เดี๋ยวน้องชายเจอรี่จะไปส่งเรานะคะตอนนี้เราก็ <laughs> เจอรี่กำลังเครียดนิดนึงนะคะ stress มากๆเลย ก็จะเดินทางไปธนาคารนะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวก็จะกลับไปแพ็คกระเป๋าเนาะเดี๋ยวก็จะพาทุกคน ไปโรงแรมด้วยต้องไปอยู่โรงแรมห้อง ต้องเป็นโรงแรมใกล้ๆสนามบินจะได้มาสนามบินได้ง่ายๆสะดวกด้วยเดี๋ยวก็โอเคจะพาทุกคนไปเช็คอินด้วยกันแหละเนาะวันนี้นะคะโอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงฟาสตาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ Forex นะคะไปแลกเงิน แลกเงินเสร็จนะคะนุ่นก็จะแวะไป KFC ทุกคน เห็น KFC ไหมนุ่น Baby don't cover KFC นู่น KFC
Got the KFC.
เนี่ยค่ะเดี๋ยวแลกเงินเสร็จจะมาซื้อ KFC แล้วก็จะเอาติดไปกินที่โรงแรมด้วยนะนุชจะได้ไม่หิวเย็นเนี่ยเพราะเรารีบมากเลยวันนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำอะไรไม่ทัน Forex
Vad sa den nu?
ตอนนี้เราอยู่ KFC ทุกคน กำลังรออาหารนะคะ สั่งอาหารแล้วได้1188เบอร์อาหาร นุชสั่งไก่มีเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็เป๊ปซี่นะคะ เป็นชุด เซต85 85 โครนนะ ของเจอรี่เบอร์เกอร์อันเดียวนะคะ นั่งรอค่ะ พอได้ KFC แล้วนะนุชจะต้องไปต่อไปซื้ออาหารไว้ให้แมวชันเทนนะคะ แล้วก็ถึงกลับบ้าน <laughs> แล้วก็ไปแพ็คของ เร่งรีบมากตอนนี้เจอรี่ก็กำลังแบบ นั่งดูโรงแรม เพราะเราต้องมันฉุกละหุกไงคะทุกคนจริงๆแล้วก็ว่าแบบ อยากจะไปรถไฟนะ แต่ว่ารถไฟเกิดการประท้วงเนาะก็เลยต้องเดี๋ยวให้น้องชายไปส่งก็ต้องนั่งดูโรงแรม คอยดูว่าจะยังไงต่อนะคะ ทุกคน
En kan
อ๋อ det behöver vi betala i alla fall. Vi måste gå. มาแล้วค่ะ KFC ของเรานุชหิวมากเลยนะนุชจะกินก่อนในรถนี่แหละนะ เมื่อวานกินไก่นะคะ วันนี้ก็กินไก่อีกแล้วมันเร็วดี ไก่กรอบมากอร่อย หิว หิวมาก นึกว่าไก่ข้างเนี่ยอร่อยกว่าข้างล่าสุดสุดท้ายที่รถมา ข้างหน้ารู้สึกว่าอมน้ำมันแล้วก็แบบมันไม่ค่อยมีรสชาติ ข้างนี้มีความเผ็ดออกมานิดนึง รสชาติดี ค่อนข้างดีเลยนะทุกคน เผ็ดแล้วก็กรอบแล้วก็รู้สึกว่าไก่สด ไก่ใหม่มากอะ โอเค They don't give us any straw. How can I drink? เขาไม่ได้ให้หลอดมาทุกคน จะดื่มยังไงเนี่ย แต่หนูขอตัวกินก่อนนะคะ เจอรี่จะไปซื้ออาหารแมวแล้วค่ะทุกคน มาถึงร้านสุดท้ายแล้วอาหารแมวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
Snart.
ร้านอาหารแมวร้านเก่าร้านอาหารแมว อาหารสัตว์นี่แหละค่ะทุกคน อาหารหมาอาหารหมาอาหารสัตว์ นุชไปเดินเข้าไปด้วยดอกนุชปวดฉี่นะคะ ถ้าไปเดินบ่อยๆเดี๋ยวนุชจะฉี่แตกซะก่อนนี่นั่งรอในรถนี่แหละปวดฉี่นานแล้วยังไม่ได้ฉี่เลยอะ ทุกคนที่ว่าเราจะไป book hotel นะคะ ใกล้ๆสนามบินนะคะ ตกลงว่าเราไม่ได้ book นะคะ เพราะว่าโรงแรมอ่ะมันเต็มนะคะ ทุกคนจ๋าหาห้องว่างไม่ได้เลย แล้วที่มีห้องว่างก็คือราคาสูงมากนะคะท่านี่เจอรี่ก็เลยบอกว่าเราเดี๋ยวยังไงเราจะไปกันกับรถบัสกับ pendeltåg นี่แหละกับรถไฟแหละ ถ้ารถไฟไม่มาเดี๋ยวเราโทรหาแท็กซี่นะคะ เดี๋ยวให้แท็กซี่ไปส่งที่สนามบินแพงก็ช่าง แต่ว่าก็ไม่ต้องรบกวนน้องชายให้ขับรถไปส่งที่สนามบินตอนกลางคืนตอน3 ทุ่มเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาจะต้องตื่นไปทำงานกว่าเขาจะไปส่งเราเสร็จกว่าเขาจะกลับมาถึงบ้านนะคะ เดี๋ยวเขาจะพักผ่อนหน่อยก็เลยเออมันมีค่าเท่ากัน มันจะต้องจ่ายค่าโรงแรมแพงกับค่าแท็กซี่แพงเหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะทีนี้เจอรี่ก็เลยบอกว่าเออถ้าพรุ่งนี้รถไฟมันไม่มาหรือว่ามันไม่วิ่ง ก็เดี๋ยวโทรหาแท็กซี่ให้แท็กซี่ไปส่งที่สนามบินเอาแล้วกันนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวซื้ออาหารแมวเสร็จก็จะกลับบ้านก็เป็นภารกิจของวันนี้ก็คือวุ่นวาย <laughs> วุ่นวายเร่งรีบนะคะ ทุกคนพรุ่งนี้เราก็จะไปเที่ยวไปพักผ่อนแล้วก็หวังว่าเราจะได้ slappna av นะคะ คือได้ relax จริง ๆ นะคะ แต่นุชคิดว่าเจอรี่เขาคงไม่ relax เพราะว่าตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องการสร้างบ้านนะคะ ทุกคนเดี๋ยวนุชจะมาเล่าให้ฟังทีหลัง คือมันจุกจิกมันเยอะแยะ แล้วมันก็ราคาสูง เดี๋ยวเรื่องนั้นนุชจะมาเล่าให้ฟังทีหลังเนาะก็คอยดู plan ตอนที่เรากลับมาจากพักร้อนนะคะ1อาทิตย์ว่าจะเป็นยังไงต่อไป ก็คือเจอรี่เขาทำทุกอย่างรับผิดชอบหลายอย่างท่านี้เขาก็เลยเครียดนิดนึงนุชเข้าใจนะ เพราะว่าไหนจะเรื่องบ้านในทีเดียวแล้วก็เรื่องงานด้วยนะคะ เพราะว่าเขาโดนเขาแบบว่าพอจะไปพักร้อนใช่ไหมคะ งานมาตรึมเลยนะคะ แล้วต้องมีโปรเจกต์ที่ต้องทำให้เสร็จแบบชนชนชนกัน แล้วมันต้องอ่านเยอะงานของเจอรี่ต้องอ่านเยอะต้องอ่านให้ดีๆถี่ถ้วนก่อนที่จะเซ็นสัญญา หรือว่าเซ็นอะไรไปเซ็นรับเอกสารอะไรอย่างนี้นะท่านี้เขาก็เลยเครียดนิดนึงช่วง2-3วันที่ผ่านมานี่เนาะแต่ถึงจะเครียดเขาก็ยิ้มได้เหมือนในกล้องที่ทุกคนเห็นนะเขาเจอรี่เขาเป็นคนยังไงล่ะเขาเป็นคนตลกอารมณ์ดีอยู่แล้วนะยิ่งถ้าไม่มีเรื่องเครียดๆเรื่องงานเรื่องนู่นนี่นุชว่าเจอรี่ก็จะเป็นคนที่แบบว่าอารมณ์ดีมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็ให้เขาซื้ออาหารนะทุกคนนุชก็รอเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านค่ะนุชก็กิน KFC จนจุกอิ่มแล้วนะคะเมื่อกี้อิ่มมากเลย เวลานุชหิวอะนุชต้องได้กินเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนเราออกกำลังกายเราใช้พลังงานเยอะทุกคน แล้วพอมาอีกวันหนึ่งอะเราจะหิวมากเลยนะคะ ยิ่งวันไหนที่นุชเล่นขาเนี่ยเล่นขาเนี่ยขามันเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ขาและก้นอะแล้วท่าเนี่ยเราจะหิวมากๆหิวจนสั่นเลยถ้าหิวต้องได้กิน เพราะว่ามันจะต้องไปทดแทนพลังงานที่เราสูญเสียไปนะคะ มาแล้วเซตไวเจนเขามาซื้ออาหารแมวพิเศษ อันนี้อันจันเทนเขาชอบกิน
They didn't have that salmon.
เจอรี่ห่วงแมวจะไปต้องมีอาหารให้ครบ ต้องมีนู่นมีนั่นหลายอย่าง ขนมแมวก็ต้องมีให้ครบ อ่ะกุญแจ
Maybe I can buy a salmon in the week next week there or something just.
เดี๋ยวไปเที่ยวอาทิตย์หนึ่งก็ห่วงแมวจะนอนไม่หลับเลยเนี่ย ห่วงแมวเหมียว You worry about จันเทน
Yeah.
Your baby.
But she's very personal, so she don't like when we are gone.
จันเทนเขาชอบอยู่ใกล้ๆเจอรี่ชอบอยู่ใกล้ๆนุชเวลานุชไปทำงานนะคะ ทุกคนกลับบ้านมานะจันเทนจะร้องร้องดีใจมากร้องวิ่งมาหามาต้อนรับ
She been left by owner, so she worry when we not there.
Yeah, I tell the people that when I come back from work, จันเทน run directly to me every day.
Yeah.
ทุกวันเลยถ้าได้ยินเสียงเปิดประตูแล้วได้ยินเสียงนุชบอกว่ามาแล้วอะไรเงี้ยจันเทนนอนรับตื่นตื่นนี่เขาจะรีบวิ่งมาเลยแล้วเขาจะมาร้องแม่แม่ <laughs> เวลาเสียงเขาดีใจเลยเวลาเขา happy เขาจะร้องแบบนี้นะทุกคนแม่
Yeah, and in the morning she come and
นางจะมีหลายโทนเสียงมาก อยู่ที่ว่านาง happy มีความสุขหรือว่านางโมโห หรือนางโกรธหรือว่านางบ่นนะจันเทน have many voice, many sound.
yeah.
I say it depend if she happy, she angry, or she what is it then,
Sad.
unhappy, sad and stuff.
Yeah. Yeah. Complaining.
Complain
Mm.
ถ้าเวลาเขา complain นะเวลาเขาบ่นเขาบอกไม่มีใครสนใจเขาเวลาเขาร้องแมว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 เราไม่มีใครสนใจเขานะเขาจะบ่นอ๋ออันนี้มันเหมือนเสียงวัวไปแล้วนะคะเนี่ย <laughs> It sound like a cow.
I'm waiting. Yeah, it's like I'm waiting.
It's like เวลาบางทีนะ
Wake up.
แล้วบางทีนะแต่เขาเวลาเขาอึเสร็จนะคะทุกคน and after she poo วิ่งส่ายตูดตุ้ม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 นางชอบนะคะ นางชอบให้เรา เป็นแมวที่แบบชอบอยู่ใกล้คนน่ะ แมวส่วนมากจะไม่ค่อยได้ชอบอยู่ใกล้คนเด้อแต่จันเทนชอบมากอยู่มาอยู่ใกล้ๆมากอดมา อยากให้ลูบอยากให้นั่นนะทุกคน Most of the cat don't like to be so close,
Yeah.
but จันเทน is very personal นะคะ
Yeah, talk and want attention and want us to go with her.
อืม อืม
Go check.
อืม
Yesterday we check in the basement. She's so happy. She go kur kur when I fixed the laundry.
อืม
And she wanted to check what I was doing.
เขาเคยโดนเจ้าของเก่าเขาเอาไปทิ้งไงทุกคนไปทิ้งไว้แล้วท่านเนี่ยนางก็แบบว่า นางกลัวว่าเองจะทิ้งนางอีกนางก็จะมาเช็คกับเองตลอดเลยว่าเองยังรักนางอยู่ไหมอะไรเงี้ยทุกวันนะคะ เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะยังไงนะคะวันนี้นะคะนุชก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมวิดีโอนุชแล้วก็เป็นกำลังใจให้นุชกับเจอรี่นะคะที่เอ็นดูนุชแล้วก็จะกับเจอรี่นะคะก็ขอบคุณมากๆเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบายป่าเห็ดป่าเห็ดใกล้จะได้เก็บเห็ดแล้วเด้อหิมะหายหมดแล้ว แถวนี้มีแต่ป่าเห็ดเองนี่นะทางกลับบ้าน